สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูสุนีอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูสุนีก็จะมาสอนเด็กๆอ่านหนังสือเด็กๆไปหยิบแบบหัดมาเลยค่ะอ่าเด็กๆหยิบหนังสือมาแล้วนะคะเด็กๆเปิดหน้าสามสิบเลยค่ะ ดูนะคะ บทที่สิบสี่ อ่านคำประสมสระอะ นะคะ สระอะคือเสียงอะไรคะเด็กๆเสียงอะไรคะอ่าอะ เสียงสั้นนะคะ อ่ามาดูตัวแรกเลยนะคะขออะขะ ชออะชะ ถออะถะ ผออะผะ ฝออะฝะ บรรทัดที่สองนะคะสออะสะ หออะหะ คออะคะ งออะงะ ชออะชะ ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะซออะสะ ทออะทะ นออะนะ พออะพะ ฟออะฟะ บรรทัดที่สี่นะคะมออะมะ ยออะยะ รออะระ วออะวะ ฮออะฮะ ต่อไปมาดูที่รูปภาพนะคะออุอุ บออะบะ อุ บะ มออะมะ รออะระ มะ ระ ตออะตะ ปออูปู ตะ ปู ตออาตาฮออะฮะ ตาฮะ อ่าเมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วเด็กๆไปหยิบคัดไทยมาเลยค่ะคุณครูสุนีจะรอนะคะ อ่าเด็กๆดูนะคะเด็กๆหยิบสมุดมาแล้วเด็กๆเปิดหน้ายี่สิบเลยค่ะ เปิดยังคะ อ่าเปิดแล้วตอนนี้เด็กๆมาชี้อ่านคำสั่งพร้อมคุณครูเลยนะคะ คัดพยัญชนะ และโยงเส้นจับคู่พยัญชนะ ที่เหมือนกันแล้วระบายสี นะคะเขาบอกว่าคัดพยัญชนะและโยงเส้นจับคู่พยัญชนะ ที่เหมือนกันแล้วระบายสีก่อนอื่นเด็กๆก็ต้องเขียนตัวพยัญชนะตามรอยปะก่อน นะคะเด็กๆดูนะคะ อืม เขียนตามรอยเลยหมุนหัว โค้ง ลากขึ้น โค้งมาหน้าขึ้น เห็นไหมคะ ลงโค้งมาหน้า แล้วก็ขึ้น ต่อไปตัวยอหญิง ต่อไป ทอเป็นโท ต่อไปเขียนข้างบนเสร็จแล้วเด็กๆมาเขียนข้างล่างนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆก็โยงเส้น นอนเนนเห็นไหมคะ นอนเนนมาหานอนเนน ต่อไปชอ เห็นไหมคะโยงมาหาชอเชอ ต่อไป เห็นไหมคะ โยงเห็นไหมคะยอหญิง โยงมาหายอหญิง ต่อไปทอ เห็นไหมคะ เมื่อเด็กๆโยงเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสี ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะระบายสีดอกไม้ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็กระถางต้นไม้ด้วยพอเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีเสร็จแล้วถ่ายคลิปหรือวิดีโอมาให้ครูสุนีดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย